Every time I need the Heimlich, throw that to the side.
โอเคครับผมทุกคนวันนี้ก็พบกับผม KORNSUS นะครับผมทุกคนวันนี้ก็อยู่กันที่ ID Level Ultra 78 ตัวร้ายของ Server Thailand นะผมต้องขอเกริ่น story ของคลิปนี้ก่อนเลยละกันนะครับผมทุกคนก็คือผมเนี่ยนะได้ทำการถ่าย YouTube ไปเรื่อยๆนะครับผมทุกคนแล้วก็ไปเจอกับคลิปวิดีโอหนึ่งนะเป็นคลิปของพี่อาร์ตนายศิลปะนะครับผมทุกคนสายฟรีจะเกิดเปิดเกียร์จันทรา 7,000 Ruby โอ้โหขนาดสายฟรียังจะเกิดแล้ว KORNSUS เป็นสายเปิดจะไม่เกิดได้ยังไงแล้วผมเนี่ยก็กำลังที่จะเข้าไปใน ID หลักของผมเพื่อทำการอัดคลิปเปิดกาชานะแต่ว่าจังหวะเนี่ยมันเหมาะสมพอดีนะครับผมทุกคนก็คือน้องฟิลคนดีคนเดิมเนี่ยเขาได้ทำการทักแชทเพจมาหาเพจ KORNSUS ของเรานะครับผมทุกคนแล้วก็ทำการเติม Ruby กับทางเพจของผม 6,000 Ruby นะแล้วให้ผมเปิดกาชาไปเลยนะครับผมทุกคนอ่านแล้วในคลิปนี้ผมก็จะมาทำการเปิดกาชาล่าเกียร์โคตรเทพหรือว่าเกียร์จันทราที่ใครหลายคนได้ต้องการให้มันมาอยู่ในการครอบครองนะผมทุกคนคลิปนี้จะเปิดเกียร์ 6,000 Ruby แต่ก่อนที่เราจะไปเปิดเกียร์ผมขอทำการไปเติมเงินก่อนเลยละกันนะผมทุกคน แล้วในตอนนี้ผมก็ได้ทำการเติมเงินเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมทุกคนก็คือใน ID ตอนนี้มี Ruby มากกว่า 6,000 Ruby นะแล้วชื่อคลิปนี้เนี่ยผมคงต้องตั้งแล้วแหละว่าสายเติมจะเกิดให้ KORNSUS เปิดไม่เกิดได้ไงโอเคครับผมทุกคนก็คือในตอนนี้ ID ของน้องฟิวเนี่ยนะเขามีเกียร์ช่องหน้าที่โคตรอลังการอยู่แล้วนะครับผมทุกคนก็คือมีเกียร์โจมตีโดนแน่นอนแบบแน่นพอจะใช้กับ Ranger ทั้ง10ตัวนะแต่ว่าเกียร์ช่องกลางนี่คือเรียกได้ว่าติ่มเลยก็ว่าได้นะครับผมทุกคนเพราะว่าไม่มีเกียร์ลดแร่เลยคือมีแม่งอยู่อันเดียวนะครับผมทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยในวันนี้ผมจะต้องทำการแจ้งเกิดให้กับ ID ของน้องฟิลให้ได้นะครับผมทุกคนและส่วนเกียร์ช่องสุดท้ายของน้องเขาเนี่ยก็ถือว่าพอถูพอไถนะโอเคครับผมทุกคนในตอนนี้ 6,000 Ruby ไม่มีการันตีนะเพราะว่า ID ของน้องฟิลเนี่ยเขาได้ทำการเปิดเดือนนี้ไปหลายหมื่น Ruby แล้วนะครับผมทุกแล้วตอนนี้มันได้เวลาที่เราเนี่ยนะจะเก็บปากกาหาดินสอพร้อมที่จะไปอำเภอไปคุยกับนายอำเภอว่าวันนี้ผมจะมาแจ้งเกิดนะครับผมทุกคนแล้วสำหรับใครที่อยากจะเติมเงินในราคาที่ถูกกว่าในเกมอย่างมากทุกแพ็คหรือสำหรับใครที่อยากจะซื้อหรือว่าขาย ID นะครับผมทุกคนก็คือในตอนนี้ทางเพจ KORNSUS ของผมที่มีผู้ติดตามมากกว่า 100,000 คนเปิดให้บริการนะเดี๋ยวผมเนี่ยจะทิ้งลิงก์เอาไว้ที่ top comment ละกันนะครับผมทุกคนโอเคแล้วในวันนี้ 6,000 Ruby แบบไม่มีการันตีเดี๋ยวเรามารอดูเลยละกันนะครับผมทุกคนว่าผมจะ all in ไปที่เกียร์ช่องกลางแล้วเราจะได้เกียร์ช่องกลางมาเสริมแกร่งให้กับ ID ของน้องเขาทั้งหมดกี่ชิ้นนะครับผมทุกคนถ้าตีเป็นมูลค่าเนี่ยมันเหยียบหมื่นอยู่แล้วนะ Ruby ขนาดนี้เปิด เปิด เปิดโอเค โอ้โหรอบซ้อมนะครับผมทุกคนแต่ไม่เป็นไรนะเพราะว่ายังไงเนี่ย 6,000 Ruby มันเท่ากับการเปิดกาชา30 ครั้งถ้าไม่ได้เลยนะผมทุกคนผมบอกเลยว่าตู้วงการเกมคงจะเล่นงาน ID สายเติมจัดๆนะ ยังไงสายเติมนี่ก็เป็นผู้สนับสนุนวงการเกม LINE Rangers อย่างเป็นทางการมาโดยเสมอมานะครับผมทุกคนเปิด เปิด เปิดโอ้โหกว่าจะทำงานนอกเกมได้แต่ละบาทวงการเกมเล่นงานไป3ครั้งเนี่ยตีเป็นมูลค่าก็คือหลักพันอยู่นะครับผมทุกคนในตอนนี้เปิดเกิดบอกเลยนะครับผมทุกคนถ้าไม่เปิดจะเกิดได้ยังไงโลกนี้มันมอบรางวัลให้กับผู้กล้าเท่านั้นนะครับผมทุกคนแล้วเกียร์ที่เราต้องการก็เป็นเกียร์ช่องกลางเท่านั้นนะได้เกียร์ช่องไหนมามันก็ไม่ได้จี๊ดจ๊าดขนาดนั้นนะครับผมทุกคนแล้วเลยอีก 5,200 Ruby นะใส่ต่อเลยละกันเปิด ก็เกือบอีกหนึ่งครั้งตามระบบกองโจรนะแต่ว่าในตอนนี้ผลประกอบการของเราคือ 1,000 Ruby ได้รับเกียร์จันทรามา1ชิ้นแล้วนะครับผมทุกคนแต่ขอได้ไหมขอเกียร์ช่องกลางเลยเพราะว่าวันนี้ถ้าได้มาเนี่ยเสือติดปีกของจริงเลยเปิด มันก็ต้องแบบนี้อยู่แล้วป่ะ ให้KORNSUS เปิดไม่เกิดได้ไงโอเคครับผมทุกคนก็ได้รับเกียร์7ดาวมาเสริมแกร่งเป็นเกียร์รถแรกชิ้นที่2ของ ID เขานะที่มีระดับมากกว่า7ดาวนะครับผมทุกคนเปิด เปิดเอาหน่อยเพื่อนมาหน่อยมาหน่อยขอเลยละกันนะผมทุกคนให้ drop ของดีๆนะตอนนี้เนี่ย 6,000 Ruby แบบไม่มีการันตีอ่ะผมคาดหวังไว้นะว่าได้รับเกียร์7ดาวรถแรกขึ้นไปเนี่ยสัก3ชิ้นเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีแน่นอนนะแล้วโปรแกรมอัดคลิปของผมเนี่ยนะมันได้ตัดไปนะครับผมทุกคนแต่หลังจากที่เราได้ทำการเปิดไปเรื่อยๆเนี่ยต้องพูดกันตามตรงเลยนะครับผมทุกคนว่าเข้าระเบียบเกม LINE Rangers เลยนะก็คือเกลือตามระเบียบนั่นเองนะผมทุกคนโอเค 4,000 Ruby ผมขอเลยเกียร์8ดาว2ชิ้นจบให้เลยนะผมทุกคนคลิปนี้ ไปต่อ เฮ้ยเกียร์จันทรานี้มัน drop ดีเหลือเกินนะครับผมทุกคนแต่ว่ามันก็ยังไม่ใช่เกียร์ target ของเราอยู่ดีนะแต่ว่ามันอ่ะเป็นเกียร์ที่โหด ไม่แพ้เกียร์8ดาวสักเท่าไหร่นะผมทุกคนคือแพ้กันแค่ประมาณ 10-20% เอง ไปต่อนะครับผมทุกคนมาเอาหน่อยเพื่อนมาหน่อย ก็ในตอนนี้นะครับผมทุกคนผมจะเปิดแบบติ่มๆไม่ได้แล้วนะตอนนี้ผมขอทำการใช้สูตรเทพของผมเลยละกันนะยกเลิก8ครั้งนะครับผมทุกคนครั้งที่3 4ครั้งที่5นะครั้งที่6ครั้งที่7แล้วครั้งที่8กดเปิดดูจำแล้วนำไปใช้นะครับผมทุกคน8ครั้งมันเท่ากับ8ดาวเปิด เปิด เปิด เฮ้ย โอ้ เรียบร้อยเด็กๆไม่แนะนำให้ทำตามนะครับผมทุกคนผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยโอเคครับเราก็ขอทำการลุยต่อเลยละกันนะนี่เรากำลังเปิดตู้ buff เกียร์8ดาวอยู่จริงๆใช่ไหมแต่ว่าเราเปิดมาเนี่ยมากกว่า2,800 Ruby แล้วแต่ยังไม่มีวี่แววเกียร์8ดาวหลุดมาให้เราเลยนะครับผมทุกคนผมไม่รู้นะวงการเกมมันให้ rate drop มาเท่าไหร่แต่ผมรู้แค่ว่ามันน้อยเกินไปหรือเปล่าแค่นั้นเองนะครับผมทุกคนมา 3,000 Ruby ครึ่งทางที่ผ่านไป เราได้รับเกียร์7ดาวทั้งหมด 2-3 ชิ้นนะครับผมทุกคนในตอนนี้ เฮ้ย ทำไมไม่มีเกียร์8ดาวหลุดมาเลยวะ ก็บอกกันตามตรงเลยนะครับผมทุกคนถ้าเกิดใครที่เปิดเกินการันตีแล้ว แต่ว่ายังอยากได้เกียร์ตู้นี้อยู่ แล้วเปิดแบบงมเข็มในมหาสมุทรหรือว่าเปิดแบบไม่มีการันตีนะผมบอกเลยนะครับผมทุกคนว่ามีโอกาสที่จะเจ็บได้มากเลยจริงๆ คือตอนนี้เนี่ยผมเปิดไปทั้งหมด 3,600 Ruby แต่ผลประกอบการคือเราได้รับเกียร์7ดาวที่เป็นเกียร์รถแรกเนี่ยมา หุ้ยแต่อันนี้มันออกบ่อยอยู่นะโล่สะท้อนจันทรานะอย่างน้อยเนี่ยมันช่วย support ทีมเขาได้จริงๆนะผมทุกคนตอนนี้ได้รับเกียร์รถแรกมาทั้งหมด3ชิ้นแล้ว แล้วการเปิดกาชาครั้งนี้ก็ถือว่าผลลัพธ์นี่คือว่าใช้ได้เลยนะครับผมทุกคนแต่ว่ามันยังไม่ดีพอนะมันได้รับเกียร์8ดาวชิ้นแรกมาเป็นที่เรียบร้อย แต่ว่ายังไม่ใช่เกียร์รถแร่ไปต่อ มาหน่อย ขอเหอะ คนจะเกิดไม่เกิดได้ไง โอ้โห ตอนนี้นะครับวอนวงการเกมนะผมทุกคนอย่าทำตัวเป็นถุงยางนะ เพราะว่ามันขัดขวางคนจะเกิดนะครับผมทุกคนตอนนี้ แล้วโปรแกรมอัดคลิปของผมเนี่ยนะมันก็มีปัญหาเหมือนเดิมนะครับผมทุกคนตอนนี้เหลือ 1,000 Ruby แล้วนะเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะคงต้องไปแก้ไขที่อุปกรณ์ของผมแล้วนะ เพราะว่ามันทำให้ทางบ้านเนี่ยดูคลิปของผมได้ไม่ไหลลื่นเท่าที่มันควรจะเป็นมาตรฐานของทางด้านช่องKORNSUSนะครับผมทุกคนโอเคเหลือ 1,000 Ruby สุดท้าย ผมขอใส่หมดเลยละกันเปิด เปิด เปิด คือเกียร์8ดาวเนี่ยมัน drop ให้หน่อยได้ไหม คือในตอนนี้เนี่ยผมแค่อยากให้ออกแค่ชิ้นเดียวก็ยังดีนะผมทุกคนให้รู้ว่าตู้นี้เนี่ยแม่งมันมีเกียร์8ดาวอยู่จริงนะ โอเค รู้เรื่องกระเบื้องแตก by วงการเกม LINE Rangers ใครอยากเจ็บเข้ามาเลยครับที่ตู้เกียร์บอกเลย ยิ้มมาทั้งวันเปิดกาชาหน่อยละกันอยากยิ้มพอเปิดกาชาเท่านั้นแหละแม่งยิ้มไม่ออกกว่าเดิมนะผมทุกคนเปิด เปิด เปิด เฮ้ย โอ้โห ตอนนี้นะผมทุกคนคือเปิดไปเปิดมา ผมว่าถ้าเกิดน้องฟิวนั่งข้างๆ ผมเนี่ยเขาน่าจะเปิดหน้าผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมทุกคนเพราะว่ามันเกลือเกินไปนะ 6,000 Ruby ไม่ได้เกียร์ 8 ดาวลดแร่เลย แต่ว่าได้รับเกียร์ 7 ดาวที่ช่วยลดแร่เนี่ยมาเพียงแค่ 3 ชิ้นเท่านั้นนะครับผมทุกคนบอกเลยว่าเจ็บๆแบบจุกๆนะสำหรับคลิปนี้ ก็สำหรับทางด้าน ID ของน้องฟิลนะครับผมทุกคนผลประกอบการในคลิปนี้นะแบบไม่มีการันตี เราได้รับเกียร์จันทามาทั้งหมด 1 ชิ้นนะครับผมทุกคนแล้วก็ได้รับเกียร์คอนเลโอนาร์ดมาอีก 1 ชิ้นเป็น 2 ชิ้นนะแล้วเราก็ได้รับทางด้านเสื้อกั๊ก8ดาว 1 ตัวแล้วโล่สะท้อนจันทราอีก 3 ชิ้นนะครับผมทุกคนแล้วส่วนเกียร์ช่องสุดท้ายเนี่ยเราได้ดังโง่จันทรามานะ ผลประกอบการเนี่ยถือว่าปานกลางไม่ได้ดีมากจนเกินไป แต่ก็ไม่ได้แย่มากถึงขั้นต่ำเตี้ยเลี่ยดินนะครับผมทุกคน แล้วในตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่าเขามีแผนที่จะอัพ Ranger ขึ้นเป็น 9 ดาวอีก 1 ตัวนะ ในตอนนี้เนี่ยเขาขาดน้ำยาอยู่ 4 อันสำหรับใครที่ไม่รู้นะครับผมทุกคนคือน้ำยาเนี่ยมันสามารถหาได้แบบไม่ยากเย็นเท่าไหร่นะในตอนนี้ ถ้าใครที่กำลังขาดน้ำยาอยู่แล้วต้องรอเดือนหน้า หรือว่าต้องรอวันเสาร์อาทิตย์รอเล่นกิจกรรมอย่างเดียว ผมแนะนำนะให้ทุกคนเนี่ยนะเข้ามาในกิลด์แล้วก็กดแลกอันนี้เข้าไปเรื่อยๆนะครับผมทุกคนอันนี้นะกล่องละ 1,000 เนี่ยมันสุ่มได้น้ำยา 4 ดาว 5 ดาวค่อนข้างบ่อยนะครับผมทุกคนแล้วมันประหยัดอะคือประมาณมันเฉลี่ยนะประมาณ 10,000 เพชรเนี่ยจะได้รับไอ้น้ำยาเนี่ยประมาณ 1 อันได้นะครับผมทุกคนถ้าเกิดขาด 4 อันเนี่ยเปิดแป๊บเดียวก็น่าจะได้แล้วนะก็จะทำให้ไอของทางบ้านเนี่ยมันโหดมากยิ่งขึ้นนะครับผมทุกคนอย่างเช่นน้ำยาเนี่ยมัน drop มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคือมันออกไม่ยากเย็นขนาดนั้นนะสำหรับทางบ้านหลายคนที่ไม่รู้เนี่ยมาเปิดเลยตู้นี้มันตอบโจทย์มากจริงๆก็สำหรับคลิปนี้นะผมต้องขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับผมทุกคนที่เข้ามารับชมและก็เป็นกำลังใจกับทางด้านช่องKORNSUSของเราในคลิปนี้นะ